จากนั้นคุณกบจะเอา strap ใส่เข้าไปที่บริเวณ arch ของเท้าก่อน แล้วคุณกบจับไปที่ข้อเท้าตัวเอง หรือล็อกตรงที่เป็น strap ไว้ก็ได้เพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุดนะคะ แต่ว่าอย่าไปจับหักข้อเท้านะ จับไว้เฉยๆ จากนั้นคุณกบจะค่อยๆ extension ยืดตัวขึ้นก่อน พอ extension ปุ๊บ hip มันต้อง extension มาด้วยเพื่อให้เกิดแรงตึงและแรงต้านนะคะ ดูด้วยหัวไหล่เปิดแต่ไม่บีบมากเกินไปนะ ดึงลงนะคะ หน้าก็มองปกติตามสไตล์ของเรา เกร็งหน้าท้องไว้ จากนั้นคุณกบมาหายใจเข้า ดึงขาขึ้น ล็อกลงไป หายใจออก ยืดตัวขึ้น เห็นไหมคะ การที่มีสปริงเนี่ยมันจะช่วยในการ control ในการขึ้นลงนะคะทำต่อเนื่อง หายใจเข้า หายใจออกปกติ อย่าผงกหัวนะคะ แล้วก็พยายาม relax หัวไหล่สบายๆไว้ เกร็งขายืดไว้ตลอด ต้อง hip extension ตลอดนะ ห้าม drop สะโพกลงมานะคะ เกร็งต้านไว้ให้มี curve อยู่ตรงนี้ และพยายามอย่าดึงส้นเท้าลงไปหาสะโพก เหมือนดันส้นเท้าออกจากสะโพก โดยที่แขนยังดึงต้านไว้อยู่ โอเค เสร็จปุ๊บต้อง